ข้อ 10 ค่ะ
Number 10. Is your travel bag with you? A. No, I left it with Mr. Murray. B. It will be published. C. Yes, it's full.
ข้อ 10 นะคะ โจทย์ Is your travel bag with you เป็นคำถามแบบ yes no question มาอีกแล้วนะคะ ทีเนี้ยคำตอบก็อาจจะเป็น yes หรืออาจจะเป็น no ก็ได้ หรืออาจจะตอบด้วยประโยคเลยก็ได้ อันนี้ก็ทำกันมาหลายข้อแล้วเนาะ มาดู choice กันค่ะ No, I left it with Mr. Murray ไม่อยู่นะคะ ฉันทิ้งไว้กับ Mr. Murray นะคะ ข้อ B ค่ะ It will be published นะคะ มันจะถูก publish ก็คือตีพิมพ์ค่ะ ข้อ C ค่ะ Yes, it's full ใช่นะคะ มันเต็มแล้ว ทีนี้เนี่ยคำตอบที่น่าจะเป็นไปได้เนี่ยเราตัด B ออกไปก่อนเลย เพราะว่าไม่เกี่ยวข้องกับเนื้อเรื่องนะคะ ส่วน A กับ C เนี่ยดูเข้าเขาเพราะว่าข้อ A เนี่ยก็ตอบเป็น yes no เหมือนกันคือตอบคำว่า no นะคะ ส่วนข้อ C ตอบ yes ทีนี้เราก็ต้องมาดูข้างหลัง ดูประโยคที่ตามมาว่าเขามีการพูดถึงนะคะ เนื้อหาว่าอย่างไรบ้าง No, I left it with Mr. Murray ฉันเนี่ยทิ้งมัน มันในที่นี้เนี่ยก็อาจจะหมายถึง travel bag แหละ เพราะฉะนั้นอันนี้ก็ดูเข้าเขาเนาะ เมื่อดูทั้งประโยคนะคะ ไม่ ฉันทิ้งมันไว้กับคุณ Murray โอเค ดูเนื้อความเนี้ยมันก็น่าจะใช้ได้นะคะ ส่วนข้อ B เนี่ยที่พี่ให้ตัดออกเลยเนี่ย เพราะว่า travel bag เนี่ยมันไม่น่าจะใช้คู่กันกับกริยาอย่าง publish ได้นะคะ ตีพิมพ์จัดพิมพ์ เพราะมันตีพิมพ์จัดพิมพ์ไม่ได้อยู่แล้วแบบนี้ อันนี้ถึงให้ตัดออกนะคะ แล้วก็ข้อ C เนี่ย เอ๊ะ มันมีคำว่า it เหมือนกัน มันในที่นี้ก็อาจจะหมายถึง travel bag ได้ แต่ว่า it's full มันเต็มแล้วเนี่ย มันไม่ได้ตอบคำถามในสิ่งที่เขาถาม เพราะว่าเขาถามว่ากระเป๋าเนี่ย is your travel bag with you กระเป๋าเดินทางเนี่ย มันอยู่กับคุณนะคะ ใช่ไหม ไม่ ฉันทิ้งมันไว้กับคุณ Murray กับใช่ แต่มันเต็มแล้วนะ อันไหนเนี่ยน่าจะตอบคำถามได้ดีกว่ากันในสิ่งที่เขาถาม คำตอบที่ถูกต้องนะคะ น่าจะเป็นข้อ A น่าจะเหมาะสมกว่า ส่วนข้อ C เนี่ยมันยังเป็นการถามอย่างตอบอย่างอยู่นะ ก็ตัดออกไปก่อนนะคะ ดังนั้นแล้วคำตอบที่ถูกต้องของข้อ 10 ค่ะ คือ A ค่ะ No, I left it with Mr. Murray ค่ะ